2568 ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ โดยมีประธานาธิบดีทรัมป์ร่วมเป็นสักขีพยานด้วย
ส้มตำ
เมื่อวานนี้รองผู้แทนการค้าของสหรัฐแจ้งขอระงับการเจรจา
แซ่บวัน สาขาชัยพฤกษ์
ต่างตอบแทน ระหว่างไทย
บางบัวทอง
เป็นการชั่วคราวครับ และจะกลับมาเจรจา
อีกแล้วครับท่าน
อีกครั้ง เมื่อฝ่ายไทยให้คำมั่นว่าจะกลับเข้าสู่
วันที่ 16 หวยออก 37
และหวังว่าจะสามารถหาทางออกในเรื่องนี้โดยเร็ว
ผมซื้อ 34
รวมถึงการที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายก
หวยออก 239 ผมซื้อ 234
สหรัฐ
มีลูกค้ากินแล้วด้วย วันที่ 16 พฤศจิกายน
รองนายกรัฐมนตรี
2568
เตรียมเสนอโครงการคนละครึ่ง plus เฟส 2 เข้าสู่ที่
ร้านนี้กินประจำนะ
สัปดาห์นี้ครับ
กินหลายรอบแล้ว กินหลายรอบแล้ว
หลังได้รับกระแสตอบรับดีจากประชาชนและร้าน
กินต้มแซ่บ
คาดว่าจะสามารถเริ่มได้ต้นปี
กับลาบเป็ดเป็นประจำร้านนี้
นายเอกนิติ นิติ
ว2 ว2
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงโครงการคนละครึ่ง
แซ่บวันรัชดา อีกแล้วครับท่าน วันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 สาขาชัยพฤกษ์ ใกล้สุเหร่าบางบัวทอง ฝั่งนู้นมีข้าวมันไก่ ฮะ
ลาบเป็ดหมด
แล้วลาบอื่นนะเนี่ย
เอาเป็นน้ำตกคอหมูย่าง
เออ
โอ้ยจะมากินลาบเป็ด
ลาบเป็ดหมด อดกิน
วัน
ไม่ได้ซื้อเป็ดลืมซื้อ คอย่าง น้ำตก ลาบเป็ดไม่มี ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน ต้มแซ่บเห็ดดีกว่า ทำเบลเลอร์เลย ข้าวเหนียวผัก แซ่บวันรัชดา บางบัวทอง มาแล้ว 16 พฤศจิกายน 2568 ว2 ว2